ไปให้ถึงดวงตะวัน คุณยายเคยบอกกับหลวงพ่อว่า การดูแสงเงินแสงทองของดวงอาทิตย์ให้สวยงาม ต้องไปดูที่ท้องนา เวลาท่านนั่งอยู่บนหลังคาราบาว มองดูดวงอาทิตย์ที่สุดขอบฟ้า ท่านมักจะคิดคำนึงว่า สักวันหนึ่งเราจะต้องไปถึงดวงตะวันให้ได้ หมายความว่าท่านอยากจะขี่คาราบาวไปให้ถึงดวงอาทิตย์ ซึ่งหลวงพ่อก็ยังไม่เคยเห็นเกษตรกรคนไหน มีความคิดคำนึงเหมือนอย่างท่าน จิตใจของท่านนั้นไม่เหมือนใคร ไม่ว่าจะเปรียบเทียบกับเกษตรกรในท้องถิ่นหรือเกษตรกรทั่วโลก เพราะผู้ที่ต้องทำนาอยู่บนหลังคาราบาว ไม่ได้มีแต่เพียงท่านเพียงผู้เดียว ยังมีอีกเป็นแสนเป็นล้านคน และมีมานานแล้ว ไม่ได้มีเฉพาะในยุคของท่าน แต่มีมายาวนานมาก นับตั้งแต่โลกเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และเสื่อมสลายไป หลายภพหลายชาติก็มีอย่างนี้ แต่จะมีชาวนาคนไหนบ้างที่คิดแบบคุณยาย ไม่ว่ายามรุ่งอรุณหรือยามตะวันชิงภพ คุณยายท่านจะขี่คาราบาว และมองดวงตะวันไปด้วย ทั้งๆที่ท่านเป็นเกษตรกรที่อายุยังน้อย แต่ความคิดของท่านกลับลึกซึ้งและกว้างไกล หากเราลองคำนวณดูระยะทางจากโลกถึงดวงอาทิตย์ จะเท่ากับ 93 ล้านไมล์ คุณยายท่านมีวิสัยทัศน์ยาวไกลถึงขนาดนี้ ตั้งแต่อยู่บนหลังคาราบาว เกษตรกรที่ขี่คาราบาวแล้วคิดได้อย่างนี้ถือว่าไม่ธรรมดา แต่นี่คือความคิดคำนึงของท่านที่มีอยู่เป็นปกติวิสัย จนกระทั่งวันหนึ่งใครจะคิดว่าท่านสามารถทำได้จริงๆ ด้วยอานุภาพของวิชชาธรรมกาย